อ่ะ ยิ้ม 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 สู้ๆ สู้ๆ ดู มื้อนี้สิพาตุ๊ต๊ะไปซื้อให้รางวัลคนเก่งนะครับ ซื้อแพมเพิร์ส ซื้อของใช้ของต่างๆ อุ้ย ยิ้ม เอิ้นแม่แหล่ดู
เอาไหน
ไอ้แหล่อยู่ไส ไอ้แหล่อยู่ไส มื้อนี้เพิ่นเลิกจากโรงเรียนแล้ว พี่น้องก็เลยสิพากันไปร้านค้า ไปให้ของ ไปซื้อของใช้ให้น้องครับผม ให้รางวัลที่ว่าเฮาเอาน้องมาถ่ายคลิปนำเนาะ โอ๊ย เอ้ย โอ๊ย อิหยังเนี่ย เฮ็ดหยังอะ เห็นไหมดู เห็นไหมดู คุณน่ะ
อย่าว่าหัวก็เห็นสีหัวแม่เด้อ
ตื่นสีหัวบ่ บ่สิ้นสีหัวบ่
ไม่นาแม่ไปโรงเรียนแห่งหนาใคร ใคร อะไร เอ้า เดี๋ยวหูแม่ขาดบ่บัดนี้
อีหลี ขาดอีหลี ขาดอีหลี นี่ห่างแล้วเห็นได้เอา
บายย่าก่อน
บ๊ายบายย่าเร็ว ก่อน บ๊ายบายย่าก่อนพุ่นน่ะ บ๊ายบายย่าเร็ว
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เนี่ย
อ่ะ
ไม่ขด
เอ้ย แม่แหล่ดู
แม่น่าขด
อีแหล่มึงสิพาลูกมึงไปไสมื้อนี้
พาลูกไปช้อปปิ้งมื้อนี้
เอาไปช้อปปิ้งกับแม่แหล่นะ
แต่มาขวดแม่แล้วลูกเด้อ แม่ขวดเด้อ
กวาดสิ่งสกปรกมันก็ถืกแล้ว
กวาด กวาดเงินกวาดคำมาหาแม่
ตุ๊ตา วันนี้จะพาตุ๊ตาไปไหน ไปไหน
มา
ช้อปปิ้งครับ
ไปเซเว่นบ่
เนี่ย
โอ้ย พาน้องตุ๊ตา มื้อนี้พาแม่แหล่สิพาไปให้ของขวัญ มื้อนี้วันช้อปปิ้งของหนู
ไข่อยู่ตลาดละนา ไข่แล้ว
แม่ในไก่
เอาไหม อุ๊ย โอ้โอ้ ดู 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 เอาปะ ไม่เอา
เออ กลับแล้ว กลับจากซื้อของแล้ว ได้อะไร ตุ๊ตาได้อะไร
ได้
ไหนโชว์สิ โชว์ของเล่นสิ ไหน เอ้ย อันนี้คืออะไร แมคโคร
แมคโคร
ใครซื้อให้ แม่แหล่ซื้อให้เหรอ เออ สะเออพี่น้อง โอ้ย เบิ่งผีผู้ซื้อให้อัน เขาเอิ้นหยัง สิ้นเดือนแล้ว ก็เลยให้ของขวัญ นี่
รางวัลคนเก่ง
รางวัลคนเก่งนะครับ อ่ะ ยิ้มหวานสิ ยิ้มหวานสิ เอาตุ๊ตา เออ บ๊ายบาย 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 เฮ้ย เหมือนบนอ่างพี่น้อง อ่างเลย บนได้แมคโคร บนมากรถ บ๊ายบาย เร็ว บ๊ายบาย เร็ว บ๊ายบาย เออ ฝากพี่น้องติดตามน้องตุ๊ตาในเด้อครับเด้อ เพื่อนนะ เออ